สวัสดีครับ วันนี้พบกับสวนผักประสิทธิ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้การย้าย ต้นกล้า การย้ายเข้าสู่กล่องโฟมจริงนะครับ กล่องตรงนี้นะครับ ผมได้อนุบาลไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผักตอนนี้ผักอายุประมาณ 15 วันนะครับ 15 วันนี่ก็มาดูรากของเขานะ ก็พร้อมที่จะย้ายเข้าสู่กล่องโฟมแบบจริงๆนะครับ ในส่วนของ ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมทำก็คือ เป็นการเตรียมน้ำไว้นะครับ ซึ่งของผมเป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็จะเป็นการพักน้ำไว้ประมาณ1คืนนะครับ ก็เมื่อวานได้เตรียมไว้นะครับวันนี้ตอนเช้าผมก็ได้วางแผนว่าจะย้ายก็ทำการ เตรียมไว้สองนะครับ ก็จะเป็นการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B นะครับ ก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้กันเลยอัตราส่วนที่ใส่ก็คือ ใน1กล่องกุ้งนะครับ ก็ใส่อยู่ที่ 70-80 ซีซีนะครับ ก็เราก็จะมีถ้วยตวงให้อยู่แล้วนะครับ ก็เรากะเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ย A นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย B นะครับทุกคนปริมาณเท่ากันครับ ปุ๋ย A เท่าไหร่ปุ๋ย B ก็เท่านั้นครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็จะทำแบบนี้ทุกกล่องครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการคนนะครับ ก็เราจะทำให้ปุ๋ยเกิดการแตกตัวนะครับ ถ้าเราไม่คนนะครับ ลักษณะของปุ๋ยมันก็จะไปกองอยู่ ที่เดียวนะครับ เพราะว่าระบบที่เราใช้ก็เป็นระบบน้ำนิ่งนะครับ ถ้าเราไม่คนปุ๋ยก็จะไม่เข้าไปหากันนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของการปิดฝา กล่องโฟม ในส่วนของ รูนะครับ ผมก็จะเจาะอยู่ที่ 6 รูนะครับผมเพื่อที่จะให้ ผักสลัดนะครับ ได้รับสารอาหารอย่างทั่วถึง ต่อไปเราก็กดไอตัว ฝากล่องโฟมนะครับ ให้มันสนิทนะครับเพื่อป้องกัน การ ปลิวนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในส่วนของการเอา ต้นกล้านะครับ ไปหยอดในส่วนของกล่องโฟมนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับวิธีการ ดูรากของเขานะครับ แล้วก็เราจะใส่อย่างเงี้ยนะครับ จนจบกล่องนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ครับ ในส่วนของขั้นตอนก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับ เราใส่ปุ๋ย แล้วก็คนปุ๋ย แล้วปิดฝา แล้วก็เอาตัวผักที่เราเพาะครับมาหยอดลงกล่องโฟม ขั้นตอนก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ